ติดใจเหรอคะคุณพี่
คือแบบเป็นอะไรที่แบบคือนอกจาก patch CV ที่น่ารำคาญแล้วแม่งยังมีเรือ balance อย่างโซเวียตอีกเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัสเชื่อไหมว่าถ้าเกมเนี้ยถ้ากูไม่ได้เล่นมานานแล้วอ่ะ
ธรรมดา
กูจะไม่สนใจมันเลยเว้ย <laughs> กูจะโละจากเครื่องไปเลยด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
อันนี้คือกูเล่นมานานแล้วไง
อ๋อ
เสียดายจะ
เสียดาย
เสียดาย
เอาไหมยิ้มเดี๋ยวกูขายไอดีให้มึงเอาไหมอย่า10,000 เอาไหม
ไม่
เดี๋ยว
โอ้โห
ไม่
ใจเย็น
โอ้ยหมื่นหนึ่งเราไปซื้อคอมดีกว่า
โหขายหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
หมื่นหนึ่ง
ไอ้สัตว์เนี่ยไปซื้อคอมก็ได้ไว้กูไม่ได้เล่นเกมที่นี่เป็นหลักเป็นพี่นะเฮ้ย
เฮ้ยคุณโซ
จ้าว่า
ต้องถามว่า10,000เองเหรอต่างหากล่ะไอ้เหี้ยเหลือพรีเมียมผมโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยประเด็นคือผมไม่ได้เติมด้วยต้องถามอย่างนี้มากกว่าอย่า10,000เองเหรอ
กูเลี้ยวผิดทาง
10,000 เองเลย
กูลืมไปมึงเลี้ยวขวาไอ้สัตว์เนี่ยไอ้กูลืมดูเทียร์สุดโอ้ย AP ไปเหี้ย
ส่วนเสริม Legendary ก็มีเกือบครบขาดอยู่แค่ไอ้เหี้ยเกียร์ลิงลำเดียวเนี่ยเฟอร์เรียสยอร์กฟูกิเอาบะ ตอนนี้กูโหลด AP ไว้เลยแล้วกันเนี่ย
<laughs>
อาตาโกะ AP สไตล์
แบบนั้นเหรอแบบเวเนเซียเหรอ แบบเวเนเซีย AP สไตล์เหรอ
ไม่ใช้แซป <laughs> ไม่ใช้กระสุนแซป
ไม่คือมันเจอ tier 6กับ tier 7ไงครับเราเป็น top tier ไง
อ่า
มัน AP สไตล์ได้เชื่อดิเอา AP ยิงเวสต์เวอร์จิเนียยังเข้าเลยสัตว์
อ่าไอ้เหี้ยสองซีเลยเหรอชิบหาย
ถึงมันจะไม่เจ็บมากก็เถอะ
โอ้โห40,000อ้าวหนีลูกหนีหนีหนีอ่ะหนีไปหนีไปอย่างนั้นละหนีไปเออ
โดนดีเทค ฆ่าโดนดี โดนดีเทคเรียบร้อยแล้ว
โดนดีเทคฮะดูนี่เครื่องบินจะเล็งใครเล็งใส่ฟุบุกิงั้นเหรอ
ทำไมต้องเล็งฟูบุกิฟูบุกิทำอะไรผิด
อ้าวเฟอร์เรียสไม่นะไม่นะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่นะ
เข้ามาทำไมน่ะ
ไม่เลย
ไม่นะไม่เลยนะไม่เลยนะเฟอร์เรียส
เออ
หมดไอ้สัตว์ อาตาโกะ AA สไตล์อะ
ไม่ไหมล่ะ
เอเบอร์สไตล์เข้ามาทำไมน่ะ
ไม่ไหมล่ะงานเนี้ย
กลัวที่ไหนอะ CV tier 6ไอ้เหี้ยไรสาระน่ะแต่ถ้า CV tier 8ไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาทำอะไรหรอกเลยญี่ปุ่นไอ้สัตว์
เนี่ยปตออามากิ
เอ้าเลี้ยวหนีว่ะเซ็งว่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรเงี้ยสาวที่กี่ลำไม่ที่กี่ลำเลย
ต้องโดนลุมขนาดไหนวะปาดไปตั้งที่25ลำมายิบ
เฮ้ยระวังแชมเปญนะปืนมันกวนตีนอยู่นะแชมเปญอะ
จะเป็นเหรอพี่
แชมเป
อ๋อไอลำนั้นน่ะเอง
ญเดย์ อิงนะคะ
เอาอีกแล้วเอากองตอมาอีกแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กองต่อ
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
กูยังยิงใครไม่ได้กูยังยิงใครกูยังยิงใครไม่ได้เลยกูยังยิงใครไม่ได้เลย
ฝั่งขวาของเขาเหรอ เข้าไปดันฝั่งขวาของเขาเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเตรียมเลี้ยวหนีนะมันจะเอากองตอบึ้มพวกมึงอะ
แม่ นี่ก็รู้แล้วว่าเล็งใครไปละ
ไปอะไร
ไปละ
ไม่ธรรมดา
ไปละ ไปละ
โอ้แล้วปล่อยตอระยะนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ปล่อยไกลจัง
จะถึงไหมล่ะนะไม่มันโดน AA damage ไปหนักไงเหี้ยเห็นเครื่องมันไหม้อยู่ตั้งหลายเครื่องเนี่ย
ให้กูยิงโดนนี่แย่ฟิเลียสเลย ยิงโดนฟิเลียสเนี่ย
โดนใครนะ
แต่ระวังนะเดี๋ยวตอมาระยะไกลอยู่นะระวังนะแค่มึงยังไม่เห็นเฉยๆแต่มันปล่อยแล้วแหละมีใครโดนไหม
โอ้ยเรือทารินเงี้ยนั้นเอาเลย
ยังไม่เห็นต่อเลยพี่
ไม่เห็น
มีใครโดนไหมไม่มีเนาะ
ยังไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นก็แสดงว่าไม่เจออะไรอะสุดระยะไปแล้วมั้ง
มาแล้วนะให้กองบอม
อ้าว bomber ว่ะ
bomber มาแล้ว
จะเล็งใครครับ bomber
มึงจะเล็ง
อ้าว
10,000 ใช้ได้
ใครอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเล็งใครอ่ะมึงเจอAAกูเบิร์ดมึงจะเล็งใครอ่ะ
เล็งพี่ <laughs> ไปเล็งตะเบียว <laughs> อะไรวะ เอื้อเอื้อ อ้าวฟุโซเราไม่ไหวแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะมึงรู้จักว่าดอสอ่ะดอสอ่ะ
โดน
<laughs> ดอสอ่ะ
กิมฟุโซโดนเมนเก็บไปแล้วเยอะ
ฟัก
ไอ้เหี้ยกูสอยมันได้หลายกองแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรกากเลยสัส
<laughs>
โคตรกากเลย
ก็ยังจะเอามาบอมเรื่อยๆเลย
เสียเครื่องหลายกองแล้วให้กูเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เลือดกูยังเต็มอยู่เลย
เสียเครื่องอย่าเสียสัตว์
ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ตอบปิด
แข็งแกร่ง
แข็ง <laughs> อ้าวอยู่หลังเกาะ นะ กองตอร์ปิโดจะเอาลงใครวะ
โอ้โหอามากิ ไม่ใช่โชอาคุมึงโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยธงแหกขังแหกไอ้เวน
เอามาลงกูเนี่ยแหละ แต่กูคิดว่ามันไร้สาระ
มูดา
มุดดะ
มูดา
มูดาดามูดา
มันเปล่าประโยชน์นะ
เราไปดูเลย
อย่านะ อย่าทำอย่างนั้นนะ
โอ้ไม่โดนไอ้ควาย
กูบอก ทำอย่างนั้น
<laughs> วุดไปซะ
ว้าวไปดิ
ยอกยอกเออโอเคก็ยัง
กูบอกว่าอย่าทำอย่างนั้น
เดี๋ยวยอกมันเด้งได้ด้วยเหรอวะ
เออกูบอกแล้วว่าอย่าทำอย่างนั้น
ดีโผล่ไปอยู่ ฟูบุกิอยู่ตรงนู้นทำไมยอกมันเร็วมันความเร็วมันแปลกๆวะ
ยังไงอะ
มันเหมือนไม่สุดอะ
จะยิงกูจังเลยเฮียเห็นกูไม่ยิงนี่ก็เอาใหญ่เลยนะ
เวสต์เวอร์จิเนีย เวสต์เวอร์จิเนีย
แหม เห็นกูปล่อยหน่อยนี่เอาใหญ่เลยนะพวกมึงเนี่ย
ได้ใจได้ใจ
เวน นี่ก็ยิงกูจังเลย
โอ้โห เออ
แชมเปี้ยนของอะไร
อ๋อได้ข่าวว่าปืนมึงเยอะไม่ใช่เหรอ อ๋อไอ้เหี้ยกูลืมไปมึงเป็นโซเวียตนี่หว่า
5,000 damage
อุ้ย อุ้ยโอ้ โอเคโอเค
มาไหมคะที่รัก
อ้าวหายไปแล้ว
อะไรเหรอเฮ้ยยอกมึงรู้จักว่าไอ้เหี้ยวงเลี้ยวสี่วิอ่ะ
โอ้จะ วงเดียว4 วิ <coughs> สองลำแล้ว 3 4 <laughs> มาเรื่อยๆเลย
ก็มาดิครับ
หายไปเลยหายไปหมดแล้วยิ้ม
ไหวจังวะ
หายหมดเลยไอ้เหี้ยเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนกูแหลกเมื่อกี้กดยิงไม่ได้เหี้ย
จะมีอะไรพัน
กูกดยิงแต่มันยิงไม่ออกเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กดยิงไม่ได้อะ
มันกดยิงไม่ออกเว้ยกูพวกเหี้ยปืนขัดลำกล้องไหนจะอ่ะ
ปืนขัดลำกล้อง
เหี้ยปืนกูขัดลำกล้องไหนสัตว์เนี่ย
ปืนขัดลำ
โอ้ เกือบ
กำลังยิงอยู่จ้ารอแป๊บนึงนะ นั่นแหละจ้า
มันแค้นตาเบียร์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
จะ
คือบินหายไง
อ๋อ
เฮ้ย1 นาทีเหรอ
ทำไมกูรู้สึกกูชอบปืนไอ้เหี้ยพวกไอ้ตำแหน่งปืนชาร์จฮอตแต่ไว้เหี้ย
อ้าวมีคนสนใจมีคนสนใจ
ยอ
เอาพวก
กูก็จะสะกิดมึงไปอย่างนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
สะกิด
เฮ้ยมึงสะกิดไปเรื่อยๆอ่ะมึงดูคนแท้งด้วยไอ้สัตว์
คนแท้ง
คาดหวังกับมึงเยอะอยู่นะ คาดหวังกับมึงเยอะอยู่นะกูสอยเครื่องบินไปจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ยไอ้
ทำไงวะพี่เหี้ยแม่ง
แบบอยู่แล้ว
ทำไงวะพี่แม่งทะลุอ่ะ
ทะลุอ่ะ มันทะลุอ่ะนะพี่
ปืนมึงไม่ควรจะทะลุอ่ะไอ้เหี้ย280อ่ะมันไม่ควรจะทะลุเว้ย
ก็มันเดี๋ยวที่เป็นโอเวอร์เพนนี่ เหี้ย
กูเหลืออีกลำเดียวกูได้ ไม่ทันจบไป12 วิจบละ
กูบุกิว้าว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 เสียงอะไรดังเบี้ยวลงมาไว้อะ
เบี้ยวก็ไอ้นี่ไง ไอ้ กราฟสเปลีน
แย่เลยวะ
ฟูบุกิเรากาดจังวะไอ้เหี้ย
เอาทำไมคุณเบียร์ว่างั้นน่ะ อ๋อไม่ใช่ฟูบุกินะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ฟูบุกิเราใช่ไหมอ๋อโอเค
ฟูบุกิเราอะฟูบุกิเราอากาศ
โอเค
แต่ไม่ใช่ฟูบุกิ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ฟูบุกิไง
อ๋อ
พี่นายทิ้งได้ไหมเนี่ยไอ้ฟูบุกิลำข้างหน้ากูเนี่ย
เลือดแตกไปเลย
ไม่ต้องนะพี่
กูยังไม่ทันขาดคำเลยสัส วนกูอ่ะวนกูอ่ะวนเข้าไปอ่ะ
วน
มันยังจะวนพี่เหรอวะเนี่ย
เทียนเราเวียนวน
วนเข้าไปอ่ะกูตาเนี้ยกูบอกเลยอาตาโกะแม่ง MVP ไอเนี่ย MVP AA อ่ะ
เต็มที่เต็มที่
มาต่อมาปล่อยต่อเลย
เอ้าเชี่ยเอ้ยกด
มา
โอ้แล้วริวโจไอ้เหี้ยมันปล่อยให้ฟูบุกิเข้าไปถึงตัวมันได้ไงวะน่ะโอ้โหควาย
อ้าว
กูว่าแล้วว่ากูควรจะเล่นทีวีเองจริงๆด้วยมั้งเนี่ย
เอาไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่อยากเล่นไง
มันไม่ไหวแล้ว
ไม่อยากเล่นไหนอ่ะแต่มันไม่ไหวอ่ะมันเจอคนเล่นแบบนี้แล้วมันแบบขัดใจอ่ะเข้าใจไหมคุณโซ
เอ้ยเวสต์เวอร์จิเนียเดี๋ยว เดี๋ยว
ระวังตอฟูกินะฟูกิมันยังอยู่แถวๆนี้นะ
อยู่ในหมอกแล้วมั้งในสภาพแล้วนะ
โอเคพี่ ผมหักเลี้ยวแป๊บหนึ่งนะ
ได้อะไรมา
เฟสฟอซิเนียปึ๊บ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 โอเค
ธง AA 20 ผืน ลำกล้องใหญ่และสนับสนุน
เป็นไงมาแล้ว
3 ครั้ง ขอบคุณครับ
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไงมาได้
อีตอร์ปิโดบีดยา
ต่อไปโดบีโต ต่อไปโดบี
ตอร์ปิโดบีโต
บีโต
ใครเล็งกูสองลำวะ
WB
นี่กู
โอ้
อามากิ
จะชนะเขาแคป
กล่องใหญ่ 2กล่องเฉย
นี่กูจะชนะเขาแคปหรือวะเนี่ย
นั่นสิ
จะชนะหรือเปล่าเฮียมันยิงตัดแคปอยู่เรื่อยอะ
อะไรก็อีกเรื่อง
แล้วดูจำนวนก็นั่นแหละยิ้ม อ้าว
บ้า
กระสุนวุด
ตายอ่ะเพื่อนกูหาย
เชี่ยอะไรอะมากี่มันจะมายิงกูทำควยอะไรสัตว์บ้าไอ้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง
ยิ้มข้างหน้า ข้างหน้ายิ้มโอ้โห มาไงวะ
โอ้ยเฮียอย่างเจ็บไอสัตว์กูบอกเลยเฮีย
อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าจะเลี้ยวสุดไอ้สัตว์ที่หายอ่ะ ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วยิงยังไงไม่ให้มันโดนวะน่ะ ยิงยังไงให้มันไม่โดนวะน่ะ
กูก็ นึก
ยิง
โอ
ว่าไปเลี้ยว
ยังไงไม่โดน
้ยกระสุน
ยิงยังไงให้ไม่โดน คำถามที่ดี
พี่
เจ๊
เรื่องปกติของกูพี่ในการยิงนี่ผมเนี่ย เลี้ยวหลบหายตอมาแล้วไอ้ ตอมาแล้วไอ้ตอมาแล้วไอ้ มันไม่ปล่อยใช่ไหม
แค่ตอนะมันก็แค่ตอร์ปิโด
มันปล่อยไปแล้ว มันก็แค่ตอร์ปิโดเองยิ้ม
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น่าหักเข้าเลยใช่ไหม
ทำไมวะ
เอ้ยเอ้ยโอ้
ใครปวดขี้วะ
ไอ้ยิ้มมันดูเจ็บเนาะ
อะไรวะ
มึงดูเจ็บเนาะยิ้ม
ใครมันขี้
ทำไมมันแหวกซ้ายขวาอย่างนั้นวะ
แหวกซ้ายขวา
โอ้ยโอ้ยลงหัวกูที่แม่งมาเฮียได้หมดเลยว่าไม่โดนเนี่ยโดนจริงด้วย
อ้ายเครื่องกูจะไหว เดี๋ยวทดสอบประสิทธิภาพใหม่หน่อยสิกูจะไล่ได้ไหม
ว่าไงอามากิ เฮ้ยฟุบุกิ เออไอสัตว์เอ้ย เ
พลังเขาวปืนลองไปใช้สัตว์เนี่ย
ต็มที่แล้วกู
อามากิเฮียกูว่าอามากิมึงตายละเฮีย
มึง
เต็มที่สองลูกอะ
กูว่ามึงตายเฮีย รักนะ3,000นะมังงี
หลักหนึ่ง 3,000เยี่ยเลยวะ
รักนะ 3,000
ย่า
รักนะ3,000 damage นะมังงีบ๊ายบายเฮียน้ำท่วมไปควาย
รอกูเลยจะโดนหน้ามันเลย
หลักนะ3,000 3,000 damage
ทำไมไม่กลับไปแคปน่ากลับไปแคปนะอย่างเงี้ย
แม่งโดนไฟกูไป2จุดโดนตอกูไปอีกลูกหนึ่งน้ำท่วมเฮียโคตรเฮียเลยไอ้สัตว์
โอ้ เราจะกลับไปแคป <laughs> ได้ด้วยเหรอวะ
โอ้โห
เอาคาลิเบอร์
แต่ว่ายังไงเราก็แพ้ว่ะเฮียมึงดูเขาเข้าแคปดิ
เออ
ใช่พี่
โอ้ ธงอะไรวะเนี่ยได้ธงซูรุ
กระพริบตาแล้วเพื่อนหายแล้วเนี่ย
ธง XP ผู้การ
กระพริบตาเพื่อนก็หายแล้ว
มึงคิดว่ามึงจะเอากูลงจริงๆเหรอฮะเฟอร์เรียสมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เครื่องบินหาย
อย่าไม้ลง
อย่าหมายลง
เคยเห็นบอกอาตาโกะตบเครื่องไปโอ้โห34ลำไปสัก
เฮ้ยเอญี่ปุ่นจริงดิ
<laughs>
คือต้องถามอย่างนี้เลยอะ
34 ลำ โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ต้องถามอย่างนี้เลยอะเฮ้ยเอญี่ปุ่นจริงดิ เดี๋ยวไลฟ์ซะหน่อยทดสอบ
โอ้
ไม่
จะมีเฉียวเนาะ
มีใครยิงตัด cap เขาได้อะไอ้ฝั่งนู้นอะ ทีวีก็โง่ไอ้เหี้ยไม่ยอมไปตัด cap เขาเนี่ย ทีวีอีกลำหนึ่งก็โง่ตายอะจอดอยู่หลังเกาะไอ้เหี้ยโดนดีๆมาเซอร์ไพรส์อะมึงก็รู้อยู่ว่าเขาดันขึ้นมาทางนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ย นานี้เดอะฟัค
เฮ้ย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 
เหี้ยอะไรกันเนี่ยกองเรือAA แห่งสหประชาชาติเหรอ
จะหาประชาชาติจะมาอะไรจากนั้นวะ
สหประชาชาติ
เอาก็คุณโซคุณดูดิเหี้ย
ไหนส่งมากันเดี๋ยวผมจะไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมไม่ได้ดูอีก เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เครื่องบินฝั่งเขา
กองเรือ AA ไง
มากกว่าครึ่งอ่ะมากกว่าครึ่งอ่ะมันละลายกับไอ้สามลำเหี้ยเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ34 ลำ26 ลำ20 ลำคือเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วตรงอื่นมันแพ้ได้ยังไง
มึงดู NC ดิ นี่
คือไอ้เหี้ยนี่เอญี่ปุ่นจริงดิ
NC นะสองลำเองเหรอ NC ฮะ
ไม่ ไอที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ AA ญี่ปุ่น แรงกว่า AA แมสซาชูเซตส์
เออว่ะเออนี่จริงนะเนี่ย คือเหี้ยอะไรเนี่ย
มันไปหาแต่ตะเบีย
แล้วที่อื่นมันแพ้ได้ยังไงวะ มันอะไรกันวะ
งงมากเลยกูงงมากเลยทีมเป็นส้นตีนอะไรกันเนี่ย
มึงโดนอะไรกัน มึงตื่นจุดอื่นมันไปโดนอะไรกันเนี่ยไอสัตว์เนี่ยคนอื่นเขายังเฉลี่ยเครื่องบินกันนี่นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรวะมาหาแต่เรา what the fuck
อื่นก็เฉลี่ยเครื่องบินกัน
หรือซีวีเป็นคนรู้จัก ไม่ใช่
ใช่เหรอวะพี่
คนรู้จักเอาไว้รู้จักพี่ก็
รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักพี่ว่าไหน
เขาอาจจะรู้จักจากตาที่แล้วจากตาก่อนหน้านี้ก็ได้แล้วแบบแค้นอะไรประมาณเนี้ย
นี่เดี๋ยวปักไอ้เนี่ย
คิดได้ยังไงวะ
หา